สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุวรัตน์ฝั่งไทยสงฆ์นะคะ เป็นนักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่ 4 วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ และการออกกำลังกายเพื่อป้องกันข้อเข่าเสื่อมค่ะ
โรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ เกิดจากความเสื่อมของกระดูกผิวอ่อนบริเวณข้อ กระดูกบริเวณใกล้ข้อนะคะ จะเกิดการสึกหรอและเสื่อมลงตามอายุ จึงมีการชนกันขณะรับน้ำหนักนะคะ จะทำให้เกิดการปวดเข่า เข่าบวม ข้อยึดติด และอาจจะเกิดการผิดรูปของข้อเข่าได้ค่ะ
สาเหตุของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ 1 คืออายุมากขึ้น มักพบในผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป 2. ผู้ที่มีเข่าผิดรูปแต่กำเนิด 3. ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเข่า 4. ผู้ที่ใช้ข้อเข่าทำกิจกรรมหนักๆเป็นประจำ 5. ผู้ป่วยไขข้ออักเสบ เช่น รูมาตอยด์ เกาต์ 6. ผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก ดัชนีมวลกายมากกว่า 23 กิโลกรัมต่อตารางเซนค่ะ ลักษณะอาการสัญญาณเตือนของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ จะเริ่มมีอาการปวดที่หัวเข่านะคะ เมื่อมีการเคลื่อนไหว เข่าจะมีเสียงกรอบแกรบนะคะ หรือว่ามีการเสียดสีของข้อค่ะ จะมีข้อเข่าติด ฝืด ตึง แข็ง จะมีอาการบวม ร้อน กดเจ็บบริเวณข้อเข่านะคะ แล้วก็ข้อเข่าโก่งงอ ต้นขารีบ ข้อเข่าผิดรูปค่ะ
ระยะอาการของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ระยะที่ 1 Early Stage เกิดการสึกหรอของกระดูกอ่อนที่ข้อเข่าไม่มากนะคะ ผู้ป่วยอาจจะไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือมีอาการน้อยมากค่ะ ระยะที่ 2 Mild Stage นะคะ กระดูกอ่อนนะคะ เริ่มสึกหรอมากขึ้น มีอาการบวมหรือมีอาการเจ็บนะคะ เมื่อใช้ข้อเข่า อาจจะมีเสียงกรอบแกรบนะคะ ขณะเคลื่อนไหว ระยะที่ 3 นะคะ Moderate Stage นะคะ กระดูกอ่อนนะคะ เริ่มการเสื่อมสภาพมากขึ้นนะคะ จนมีอาการเจ็บปวดเพิ่มขึ้นนะคะ โดยอย่างยิ่งนะคะ เมื่อเดินหรือว่าเคลื่อนไหวข้อเข่าค่ะ ระยะที่ 4 นะคะ Severe Stage กระดูกอ่อนในข้อเข่านะคะ จะถูกทำลายไปเกือบทั้งหมดนะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดข้อเข่าอย่างรุนแรงและต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าออกกำลังกายนะคะ ในการบริหารข้อเข่านะคะ จะมีทั้งหมด 4 ท่าค่ะ โดยท่าแรกนะคะ เราจะให้ผู้ป่วยนอนราบนะคะ เหยียดเข่าตรง หาหมอนหรือผ้ามารองใต้ข้อเข่านะคะ จากนั้นให้ผู้ป่วยนะคะ เกร็งขาค้างไว้ 10 วินาทีค่ะ แล้วก็จะทำทั้งหมด 10 ครั้งต่อรอบค่ะ ท่าที่ 2 นะคะ ให้ผู้ป่วยเหยียดเข่าตรง กระดกข้อเท้าขึ้นนะคะ จากนั้นยกขาขึ้นค่ะ ให้ทำค้างไว้นะคะ 10 วินาที ทำ 10 ครั้งต่อรอบนะคะ ถ้าเกิดทำครบแล้วนะคะ ให้ทำสลับข้างกันค่ะ ท่าที่ 3 นะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ นั่งบนเก้าอี้นะคะ จากนั้นนะคะ เหยียดเข่าตรงพร้อมกับกระดกข้อเท้าขึ้นค่ะ ให้ทำค้างไว้นะคะ 10 วินาทีทำทั้งหมด 10 ครั้งต่อรอบค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ให้ทำสลับข้างกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นท่าสุดท้ายนะคะ คือท่าที่ 4 ให้ผู้ป่วยนะคะ นั่งบนเก้าอี้ จากนั้นนั่งไขว้ขาพร้อมกับยกขาขึ้นค่ะทำค้างไว้นะคะ 10 วินาทีทำ10 ครั้งต่อรอบค่ะ ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำสลับข้างกันค่ะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะคะ ดิฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ